ความจริงมันเป็นอะไรที่เราชอบตั้งนานแล้วฮะคือเราชอบประจนภัยชอบเข้าป่าชอบปีนเขา ตัวนี้มันคือ Land Cruiser VX 100 ครับ เป็นตัว Cygnus นะครับ เป็นตัว 2 ปี 2000 แต่แปลงโฉมเป็นตัว Flex Stream หน้า ผมทำมาทั้งคันก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยอยู่นิดนึงก็คือรักคันนี้มากถอยชนเสาหน้าบ้านแล้วเสานี่แตก รถเราไม่ได้เป็นอะไรเลย คือรอยนิดหน่อย แล้วก็คือขัดสีออกนิดหน่อยก็เรียบร้อย อันนี้เป็นคันที่ 3 ครับที่ใช้บริการที่นี่ สวัสดีครับ ผมหลุยส์ สก๊อตนะครับ ก็ อาชีพนักแสดงแล้วก็นักร้องครับ สำหรับโปรเจกต์ตอนนี้เรื่องละครเนี่ยผมยังพักถ่ายละครอยู่ครับ เพราะว่ามาเล่นคอนเสิร์ตแทน ตอนนี้เราก็มีคอนเสิร์ตของ RS Hit ด้วยนะครับ แล้วก็ของ RS กับ Grammy ขึ้นคอนเสิร์ตร่วมกันครับ ก็เป็นประวัติการณ์ครับ เพราะว่าเราก็เคยแข่งขันกันมาตลอด แต่ว่าตอนนี้เราได้ขึ้นคอนเสิร์ตพร้อมกัน ก็เป็นโปรเจกต์ที่ดีครับ เปิด glamping ครับ ตอนนี้กำลังเปิด glamping ของแคมป์เคล่าแต่ว่ายังไม่ได้เปิดเข้าสู่สายตาของประชาชนนะครับ แต่ว่าเราก็ใกล้แล้วครับ ถือว่าใกล้ใกล้ที่จะได้ คลอดแล้วฮะ ความจริงมันเป็นอะไรที่เราชอบตั้งนานแล้วฮะ คือเราชอบประจนภัย ชอบเข้าป่า ชอบปีนเขา ชอบลุยๆหน่อยอ่ะ แต่ก็ไม่มีเวลา แต่ช่วงหลังเราเริ่มมีเวลาเราเหมือนกับมีเวลามากขึ้น เราก็เลย ลองไปเดินป่าดูแล้วติดเลย คือหลังจากนั้นคือติดมา มันเลยเถิดไปถึงธุรกิจด้วยก็คือ glamping ด้วย มันก็เลยเถิดไปหลายเรื่องเลยเถิดมาถึงเรื่องนี้อีก น้องคนนี้คือหนึ่งเรื่องตัวเครื่องของเขาด้วยครับ คือ V8 เราชอบอยู่แล้ว Land Cruiser มันก็มีชื่อของมันอยู่แล้ว ตัวนี้มันคือ Land Cruiser VX 100 ครับ เป็นตัว Cygnus นะครับ เป็นตัว 2 ปี 2000 แต่แปลงโฉมเป็นตัว Flex Stream หน้า ซึ่งมัน ทั้งคันน่ะ ผมทำมาทั้งคันก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยอยู่นิดนึงก็คือรักคันนี้มาก แต่เหตุผลที่เลือกเนี่ยคือมีเพื่อนในกลุ่มที่เขาซื้อมาก่อน แล้วเราลองไปนั่งดู แล้วก็เรื่องช่วงล่างเรื่อง วิธีการขับขี่บนท้องถนนเนี่ยมันวิ่งดีใช้ดี เราก็เลยแบบ เรารู้สึกจะชอบขอลองขับ ขอลองเอาไปออกทริปสักทริปหนึ่งได้ไหมแล้วเราไปทริปหนึ่งเสร็จปุ๊บเราก็ติด มันก็เลยกลับมาปุ๊บแล้วก็เริ่มหาแล้ว ขอหาเพิ่มหาแบบเฮ้ยมันราคาเท่าไหร่กว่าเราจะทำได้ถึงขนาดนี้ เพราะว่าอันนี้ก็คือรถ 22 ปีแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหารถที่ค่อนข้างที่จะ fresh นิดนึงว่าเครื่องโอเคไปต่อได้เรา overhaul ทั้งเครื่องทั้งเกียร์ทั้งช่วงล่าง มันไม่เหลืออะไรจะเดิมนะครับ เพราะฝากระโปรงก็ต้องเปลี่ยนครับ เพราะว่าตัว Cygnus เนี่ยมันก็จะเป็นตัวไฟสีดวง เราเปลี่ยนฝากระโปรงเราก็ต้องเปลี่ยนแค่เปลี่ยนแก้ม เปลี่ยนกระจกข้างไฟหน้าท้ายเนี่ยคือ มันไล่ไปเรื่อยๆครับ แต่ว่ามันก็ถือว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่สำหรับคนที่เล่นรถหรือชอบรถเนี่ยเขาจะเข้าใจว่าการตามหาของอะไรที่มันยิ่งยากเนี่ยมันยิ่ง เป็นเสน่ห์ของมันน่ะ อะไรจากเอเชียหมดเลยครับทั้งญี่ปุ่นไต้หวันมีจีนบ้างมีของคนไทยทำเองบ้างคือบางชิ้นเนี่ยเขาไม่ผลิตแล้วเพราะมัน22 ปีแล้วมันก็เลยหายากหาไม่ได้ก็เลยต้อง หาทางแก้ตรงนั้นเอา อันนี้ก็ใกล้แล้วครับแต่ว่ามันก็อย่างที่คนรักรถอ่ะมันไม่เคยหยุดอ่ะมันเสร็จปุ๊บมันพอใจแล้วนะแต่ว่าก็ยังมีแบบเฮ้ยตรงนั้นอีกนิดตรงนั้นอีกหน่อยแต่ถ้า มองเป็นโปรเจกต์ใหญ่โดยรวมแล้วเนี่ยผมว่าคือ complete ไป 95% แล้วครับ คันนี้เป็นคันที่ 3 ครับที่ใช้บริการที่นี่เพราะว่าคันแรกก็เป็นตัวของ Volvo XC90 แล้วก็มาเป็น M3 E92 และตัวนี้เป็นตัวที่ 3 ครับแต่ว่าผมเลือกมาที่นี่ก็เพราะว่ามันได้ผลจริงๆเพราะว่าทุกคนคิดว่ามันเป็นการกันรอยอย่างเดียวนะผมไปพิสูจน์ให้แล้วผมถอยชนเสาหน้าบ้านจำได้ไหมฮะ
ไม่มีอะไรมากหรอกครับ คือ ถอยรถชนเสาให้เด็กมันดูเล่นครับนี่ถือว่าโชคดีนะครับว่าตัวนี้ยัง save รถไว้ได้เยอะมากๆเลย
ถอยชนเสาหน้าบ้าน เสานี่แตกรถเราไม่ได้เป็นอะไรเลยคือรอยนิดหน่อยแล้วก็คือขัดสีออกนิดหน่อยก็เรียบร้อยผมก็เลยคิดว่ามันเป็นฟิล์มที่ protective layer ที่ช่วยกันได้เยอะมากเยอะกว่าที่คิดครับ อันนี้แหละครับที่ผมประทับใจที่นี่ด้วยเพราะว่า ถึงแม้ว่ามันจะเป็นรถ custom หรือว่ารถประหลาดหรือว่ารถอะไรที่แปลก จากท้องตลาดไปเนี่ยก็ยังสามารถที่จะ wrap ได้เพราะว่าแต่ว่าก็ต้องใช้เวลาเยอะหน่อยเพราะว่ามันก็จะไม่มี template หรือว่าไม่มีอะไรที่เขาสามารถที่จะเป็น laser cut ออกมาเป็น blueprint ของรถคันนั้นๆรถใหม่ๆ แต่รถเก่าก็ทำได้ ผมก็อยากจะแนะนำนะครับสำหรับผู้ที่รักรถนะครับผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยรักรถกันทุกคนครับแล้วก็การรักษาแล้วก็ดูแลแล้วก็ป้องกันรถของตัวเองไม่มีอะไรดีไปกว่า The Shine Masterpiece นะครับผมอยากที่จะให้ทุกคนเนี่ยลอง research ข้อมูลก็ได้นะครับรับรองว่าของเขาคุ้มจริงครับ